สวัสดีค่ะ ทักทายกันยามเย็นนะคะ วันนี้ สิ้นเดือนนะคะ วันเสาร์ที่ 30 เมษายน 2565 ค่ะ วันนี้หนิงก็ มานำเสนอนะคะ ต้นพริกด่างนะคะ นี่ค่ะ พริกด่างนะคะ นี่นะอันนี้อาจจะยังไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวดูต้นนี้ นี่ค่ะ พริกด่างนะคะ สวยๆเลย นี่นะคะ นี่นะคะ พริกด่างนะคะ ปลูกประดับสวยงามแปลกตานะคะ แล้วก็กินได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ พริกด่างนะคะ เป็นพืชผักสวนครัวนะคะ ปลูกประดับสวยงามแล้วก็สามารถกินได้นะคะ ไปประกอบเมนูได้ต่างๆนานาเลยนะคะ เผ็ดร้อนแซ่บซีดสวยงามค่ะ <laughs> นะคะ ต้นนี้เป็นต้นเพาะเม็ดนะคะ นี่ค่ะ เป็นก้าของเราเอง ส่วนนี้ก็จะเป็น พริกที่เขาแก่แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้หนิงจะมา ขายด้วยนะคะ แล้วก็จะมาสาธิตวิธีการเพาะเมล็ดพริกด้วยนะคะ นี่โอเคเดี๋ยวยกตรงนี้ลงก่อนนะคะ อย่างแรกที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็คือไปเก็บพริกสุกมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือผลของพริกด่างนะคะ แต่ลูกเขาเนี่ยไม่ด่างนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นลายปกติแดงปกตินะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมวัสดุกันค่ะ นี่นะคะ ดินที่หนิงใช้นะคะ จะเป็นดินใบก้ามปูนะคะ ผสมทรายเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ เป็นกระถางแบบนี้มีรูนะคะ นี่รูระบายน้ำนะคะ เสร็จแล้วเราพรมน้ำนิดนึงนะคะ วันนี้กระบอกสเปรย์ไม่อยู่นะคะ เราก็ใช้มือวักพรมเอานะคะ ถ้าท่านใดมีกระบอกสเปรย์ก็ ขวดสเปรย์นะคะ เราก็ใช้ฉีดเอามันจะดีกว่านะคะ ต่อไปเราจะมาแกะเม็ดพริกกันค่ะ เดี๋ยวหนิงขอใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่า โดนมือแล้วมันแสบนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาชำแหละพริกของเราเลยนะคะ นี่ นะคะ คือวิธีที่หนิงใช้ก็แบบนี้เลยนะคะ ที่เพาะนะ นี่นะคะ ก็จะเป็น เม็ดพริกด้านในแบบนี้นะคะ เราก็ลูดเอาแต่เม็ดออกมาเลยค่ะ เนี่ยลูดหว่านลงไปใน ภาชนะเราเลยนะคะ ในกระถางเราแบบนี้ นี่นะคะ ในเม็ด เขาเรียกว่าอะไรนะ เม็ดพริก1เม็ดเนี่ยค่ะ มีเม็ดเล็กๆข้างในเนี่ยเยอะนะคะ มีเมล็ดนะคะ ข้างในจำนวนเยอะนะคะ คือพูดง่ายๆว่าใน1เม็ดของเราเนี่ยสามารถ เพาะได้หลายต้นเลยนะ นี่นะคะ อ่ะหนิงนับให้ดูก่อนนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 เม็ดนะคะ นี่ในเม็ดเดียวนะคะ มีทั้งหมด21หรือ22 เม็ดเมื่อกี้นะคะ นี่ อ่ะ ยังไม่หนำใจนะคะ แกะลงไปเพิ่มค่ะ นี่นะคะ ลูดเอาเมล็ดด้านในออกให้หมดเลยนะคะ ส่วนเปลือกเราก็ทิ้งไป คือวิธีทำก็คือง่ายๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากมาย ไม่ต้องเอาเม็ดไปตากแดดนะคะ หนิงก็ใช้วิธีนี้เลยนะคะ เอาสดๆแบบนี้เลย เพียงแค่ว่าให้เป็นเม็ดแก่เท่านั้นเองนะคะ สุกสีแดง เมล็ดข้างในเยอะมากนะคะ คือในหนึ่งเม็ดเนี่ยเขาจะมีเม็ดเล็กๆด้านในประมาณ20กว่าเม็ดนะคะ กว่าเมล็ด โอเค นี่อ่ะ อีกเม็ดนึงค่ะ 3 เม็ดไปเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลา เย็นแล้วนะคะ น่าจะ5 โมงกว่าละ ยุงก็เริ่มออกอาละวาดนะคะ อ่ะโอเคเรียบร้อย นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเม็ดของเราด้านนี้ ในนี้ นี่ค่ะ เราก็เกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้เขากระจายกระจาย นิดนึงนะคะ กระจายกระจายให้รอบๆ อ่ะ ประมาณนี้ เสร็จละ เสร็จแล้วเราก็นี่นะคะ เอาดินนะคะ มาโรยกบ บางๆ บางๆก็พอนะคะ ไม่ต้องกบหนานะ กบบางๆ อ่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ พรมน้ำเลย อ่ะ พรมน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไปตั้งไว้นะคะ ในที่ร่มหรือที่ลำไรนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องหาอะไรครอบก็ได้นะคะ หรือจะหาอะไรครอบกันแมงก็ได้นะคะ แต่หนิงเองหนิงก็ไม่ได้ครอบนะคะ ก็โอ้ยยุงกัด เอาไปตั้งไว้ในที่ลำไรนะคะ นี่ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวทีนี้พอต้นเขาเริ่มงอกแล้ว เดี๋ยวหนิงจะมาอัปเดตให้ชมกันนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้ก็เป็นต้นกล้าที่หนิงเพาะเองนะคะ เก็บเม็ดมาเพาะเอง ก็จะมีหลายไซส์นะคะ เพราะว่าเวลาเม็ดเขาสุกมาเรื่อยๆเนี่ยหนิงก็จะเก็บมาเพาะเลยนะคะ ก็เลยจะมีหลายไซส์หลายรุ่นนิดนึง โอ้ย นี่นะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจต้นพันธุ์นะคะ ก็ติดต่อสอบถามหนิงได้นะคะ นี่เลยนะคะ คัดด่างสวยๆให้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็มีหลายไซส์ค่ะ หรือท่านใดนะคะที่อยากได้เม็ดไปเพาะเองนะคะ หนิงก็มีจำหน่ายนะ นี่ค่ะ นี่ ใน1ชุดนะคะ จะมีพริกทั้งหมด5เม็ดนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ คือเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่า เม็ดใหญ่เนี่ยก็จะมีเมล็ดด้านในค่อนข้างเยอะนะคะ คือใน5เม็ดเนี่ย น่าจะเพาะได้เป็น100ต้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ หนิงจัดส่งให้แบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ ชุดเท่าไหร่คะ นี่นะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0923926598 จะนำเมล็ดไปเพาะเองก็ได้นะคะ หรือจะสั่งเป็นต้นไปปลูกเลยก็ได้นะคะ นี่ค่ะจำหน่ายกันราคาไม่แพงนะคะ ติดต่อสอบถามหนิงได้เลยนะ นี่ค่ะ หรือจะเอาเป็นต้นไปเลยก็ได้นะคะ เนี่ยแข็งแรงแล้วนะคะ ดิ้วดิ้วดิ้วคือต้นแข็งแรงนะ นี่ค่ะ ขายกันไม่แพงนะคะ ติดต่อสอบถามหนิงได้นะคะ ปลูกประดับสวยงามนะคะ แล้วก็กินได้ด้วยนะคะ เหมือนพริกทั่วไปเลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ อยากได้เป็นต้นหรืออยากได้เป็นเม็ดคือแจ้งหนิงได้เลยนะคะ ส่วนวิธีการเพาะเมล็ดก็คือมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเขาเริ่มงอกแล้วเนี่ย เดี๋ยวหนิงจะมาถ่ายคลิปอัปเดตให้ชมกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่ วันนี้วันเสาร์ที่ 30 เมษายน 2565 ค่ะ นี่เดี๋ยวหนิงจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ เมื่อเมล็ดเขางอกแล้วนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ เม็ดพริกด่างหรือต้นพริกด่างนะคะ ก็ติดต่อสอบถามหนิงได้เลยนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ แล้วก็รับประกันการจัดส่งด้วยนะคะ กรณีต้นไม้ได้รับความเสียหายขณะจัดส่งนะคะ แจ้งหนิงได้เลยนะคะ นี่ขอเพียงแค่ลูกค้านะคะ เมื่อต้นไม้ไปถึงแล้วนะคะ ก่อนจะแกะแนะนำก่อนจะแกะเนี่ยให้ลูกค้าถ่ายคลิปนะคะ ไว้เป็นหลักฐานมาแจ้งยืนยันกับหนิงว่า ต้นไม้ได้รับความเสียหายนะคะ แค่นั้นเองนะคะ หนิงเคลมให้ใหม่โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีค่าจัดส่งอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ แค่นั้นเองนะคะ ส่วนช่องทางการติดต่อนะคะ ก็มีเบอร์โทรนะคะ 0923926598 นะคะ แอดไลน์นะคะ เดี๋ยวหนิงจะแจ้ง ID ไลน์ไว้ให้นะคะ หรือทางFacebook นะคะ ชื่อพัชรินทร์ แย้มวัดนะคะ เป็นภาษาไทย แล้วก็ มีเพจนะคะ Facebook เพจต้นกล้วยป่า เป็นภาษาไทยค่ะ นี่นะคะ คือช่องทางการติดต่อของหนิงนะ เดี๋ยวหนิงจะ ลงรายละเอียดไว้ให้อีกทีหนึ่งนะคะ หรืออยู่ใกล้ๆนะคะ หนิงมีหน้าร้านอยู่ที่วัดพระธาตุวายโย หลวงพ่อปลดหนี้นะคะ อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ อยู่ในวัดเลยนะคะ ร้านเนี่ยจะอยู่ตรงด้านหลังองค์พระพิฆเนศนะคะ อยู่ด้านหลังเลยนะคะ จะเป็นซอยต้นไม้ทั้งหมด ถ้าหาไม่เจอคือโทรหาหนิงได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้ที่ร้านเราก็จะมีหลากหลายนะคะ มีทั้งไม้ด่างไม้ดอกไม้ประดับก็สามารถเข้ามาเลือกชมได้นะคะ ในราคาที่ไม่แพงนะคะ เพราะว่าต้นไม้ที่หนิงนำไปขายเนี่ยเป็นต้นไม้ที่เราทำเองนะคะ เราไม่ได้รับมานะคะ เราทำเองขายเองนะคะ ผลิตเองนะคะ นี่ขายกันราคาไม่แพงค่ะ นี่นะคะ พืชผักสวนครัวนะคะสวยๆหรือเป็นเมล็ดพันธุ์ไปเพาะก็ได้นะคะ สำหรับคนที่แบบชอบเพาะนะคะ ชอบแบบชอบลุ้นชอบเพาะนะคะ นี่เลยนะคะ นี่นะคะ อัตรางอกดีนะคะ เพราะว่าหนิงทำเองนะคะ ก็นี่เลยสวยๆด่างทุกต้นนะคะ หนิงบอกเลยนะคะ ว่าด่างทุกต้นนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งชุดมี5เม็ดค่ะนะคะ หรือจะเอาเป็นต้นลงไปปลูกเลยก็ได้นี่นะ ขายกันไม่แพงนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับต้นพริกด่างนะคะ สนใจแบบไหนทักหาโทรหาแม่ค้าได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ <laughs> ขอบพระคุณค่ะ